พี่น้องนี่ก็อีกเมืองหนึ่งเลยพี่น้อง ผ่านเขาผ่านสะพานมา เป็นอีกเมืองหนึ่ง ตึกรามบ้านช่องบ้านเขาดูนะ ใช้พื้นที่ได้คุ้มแล้วก็ เหมือนแบบ ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่แบบ ได้อยู่ใกล้ธรรมชาติอ่ะเนาะมันก็ได้ดูแบบดูสดชื่นอ่ะถึงจะเป็นแบบ อยู่ตามตึกแต่ทุกคนสามารถได้อยู่กับธรรมชาติ เพราะว่าชีวิตสังคมปัจจุบันถ้าได้อยู่กับธรรมชาติมันก็รู้สึกดีอ่ะเพราะทุกคนจะโหยหาธรรมชาติเพราะว่า ประเทศต่างๆอ่ะ ตอนเนี้ยเขาจะรณรงค์เรื่อง ให้ประชาชนได้แบบสร้างสวนได้อยู่กับสวนสาธารณะได้อยู่กับธรรมชาติเบิ่งวิวนี่กันนะพี่น้องมันเป็นเหมือนกำแพงภูเขาขนาดใหญ่ ป๊าด ข่อยหลายปาดอะไรด้วยนี่เพราะว่ามันงามมันสะอ่อน <laughs> พี่น้องเบิ่งติล่ะ มันก็งามอีหลีอ่ะ ว่า มีแต่ภูเขามีแต่ ป่าไม้ เฮ็ดเป็นตาหลายเนาะ
อืมมันออกหรือเปล่าหรือว่ามันดับแล้วนะ เนาะ
มันออกตอนแรกๆเนาะ
เออหนูว่าน่าจะแบบ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีนี่อะไรแล้วอะ
อะไรลูก โอ้หนูเห็นนกไหม
อุ๊ย อุ๊ย อันนี้เป็นภูเขาสั้นๆ
ขึ้นเขาขึ้นโน่นกัน
เออ อะไรกินร้องเพลงเหรอ นะ อุ้ยเป็นดีขนาดวะ พูดนะ อืม ต้นไม้ก็งามค่ะ
สดชื่นเนาะยายเนาะ
อืม อะไรอะ รถเสียป่ะ
ชนเสียชนกัน
สวยงามไหมทุกคนเบิ่งให้ข้อยแหน่ เออว่ามันงามปานใดพุ่นน่ะ นะ อยู่กลางหุบเขาก็มี หมู่บ้านนะพี่น้องพุ่นน่ะก็มีชุมชนนะ นะ เขตนี้เขตนี้ดูสิล่ะ โอ้ยสวยมาก ว้ายอย่างกับภาพวาด เคยเห็นแต่ภาพวาดไม่คิดว่าจะมีของจริงอยู่แบบนี้ดูสิล่ะ ความงามของเพิ่น พุ่นน่ะ ตามหลืบเขาหลืบหยังก็มีพุ่นน่ะ ตีนเขาก็มีบ้านมีอะไรอุ้ยมีเซเว่นพร้อมเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ มันเจริญนะมันอยู่กลางเขามันเจริญนะพี่น้อง มีฮอดเซเว่นนะจ๊ะ มุดเขาอีกแล้วพี่น้องมุดเขาอีกแล้ว มุดเขาอีกแล้วจ้า
ปากเขาปากทาง
เออ มุดเขามุดถ้ำอีกแล้วครับปึ๊ดเด้อ อันนี้นาทียาวนะนี่เพราะว่า ลูกใหญ่มากเลย เซาะแซะเซาะแซะ ทะลุออกไป
ถาไปเอาหมูเกาะไปยายจะเข้าเกาะเลย จะเข้าเกาะแล้วนะคะ
เกาะอะไรอ่ะ
เกาะ เกาะทะเลนี่
อ๋อ
เกาะทะเล
ทะลุแล้วจ้า